สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ คลิปนี้ก็มีรวมลาวมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ของวันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ เมื่อวานมีใครโชคดีกันบ้าง ลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคีเมื่อวานแอดให้เด่นเก้าเด่นสามวิ่งรูดนะคะ ผลที่ออก เก้าเก้าศูนย์ นะคะ เก้าเก้าศูนย์ เข้าเด่นเก้าวิ่งรูดนะคะ ล่าง สองเก้า นะคะ เข้าเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามาบนมาล่างเลยนะคะ เจาะเข้าที่ สองเก้า นะคะ ชุดเน้นค่ะ สองเก้าเก้าสอง นะคะ ส่วนลาวกาชาดของเราเมื่อวานนะคะ ลาวกาชาดให้เด่นเจ็ดเด่นหนึ่งเด่นสามวิ่งรูดนะคะ ผลที่ออก หนึ่งหนึ่งหก นะคะ เด่นหนึ่งวิ่งรูดนะคะ มานะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ล่าง หกเจ็ด นะคะ เข้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดเดินดีนะคะ ตารางของเราไม่มีหกนะคะ น่าเสียดายเนาะ มีทั้งหนึ่ง ทั้งเจ็ดนะคะ แต่ว่าหกของเราไม่มีเนาะ ถ้ามีหกนะคะ ถ้าใครกลับหัวเก้าเป็นหกนะคะ ได้หกเจ็ดก็ยินดีด้วยนะคะ ได้หนึ่งหกก็ยินดีด้วยนะคะ สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเลขนะคะ มาจากการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า ชื่นชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ดูคลิปอย่างน้อยสามนาทีเด้อพี่น้องจ๋าเนาะ ก็บางคนแอดก็ลงให้นะคะ แนวทางแต่บางคนก็ว่าถามหานะคะ ถามหาว่าไม่ได้ลงแนวทางนั้นแนวทางนี้ให้เหรอนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ไม่ใช่นะคะ บางทีแอดอยู่ในรวมในคลิปเดียวกันนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ เหมือนเมื่อวานก็มีคนถามนะคะว่าลงลาวสามัคคีให้ไหมนะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็ลงอยู่ในคลิปนะคะ อย่างน้อยก็ดูให้หน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ พี่น้องจ๋ายิ่งคนดูน้อยนะคะแอดก็บางทีก็อยากจะลงให้นะคะ บางทีแอดก็ติดธุระก็ไม่มีเวลาลงก็ไม่ลงเด้อพี่น้องจ๋าถ้าคนดูเยอะนี่ก็อาจจะขยันนิดนึงเนาะ <laughs> สำหรับแนวทางนะคะลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะ ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะ ยิ่งตัวที่แอดเน้นนะคะ ให้ระวังเด้อถ้าใครหยิบจับคู่ที่แอดไปเป็นแนวทางนะคะ คู่ที่แอดเน้นให้ไปเป็นแนวทางถ้าถ้าหยิบห้าเก้าก็ติดห้าหกด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ก็ลองนำตัวเด่นไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ตัวเด่นตัวตัวเด่นนี้ก็ค่อนข้างหลุดยากนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะตารางก็แตกบ่อยนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะอ่าสำหรับลาว HD นะคะลาว HD เมื่อวานแอดให้เด่นห้าเด่นเก้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดนะคะอ่าเข้า เด่นหนึ่งนะคะหนึ่งมาบนนะคะสองสามหนึ่งนะคะมาหนึ่งนะคะ ล่างเจ็ดหกเข้าในตารางนะคะเจ็ดหกนะคะ อันนี้แอดเขียนผิดเด้อพี่น้องจ๋า ส่วนลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์ของเราเมื่อวานหลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าหลุดนะคะ ตารางมีสองและหกเนาะมาสองเก้านะคะพี่น้องจ๋า ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะแอดให้สองหกนะคะมีใครกลับหัวกลับหัวหกเป็นเก้าบ้างนะคะถ้าใครกลับหัวหกเป็นเก้ายินดีด้วยนะคะ อ่าไปกันต่อนะคะของวันที่ สามสิบเอ็ดนะคะ ลาว เอช ดี ลาวกาชาดนะคะอ้าวพูดผิดนะคะลาวสตาร์นะคะ ลาว เอช ดี ลาวสตาร์นะคะของวันที่ อ่าสามสิบเอ็ดนะคะ ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เลยจ้า ย้ำนะคะตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อ อ่าไปกันต่อนะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้าแล้วก็ลาวทีวีนะคะพี่น้องจ๋า ลาวเอ็กซ์ตร้าของเราเมื่อวานนะคะให้เด่นสามเด่นเจ็ดวิ่งรูดนะคะ ผลสี่หกสามนะคะเข้าเด่นสามวิ่งรูดนะคะเจาะเข้าที่สามหกชุดเน้นนะคะสามหกหกสามชุดเน้นนะคะ ตารางนะคะตารางมีเก้าแปดเนาะมาหกแปดแปดหกนะคะพี่น้องจ๋าน่าเสียดายเนาะ ส่วนลาวทีวีของเรานะคะลาวทีวีของเรา แปดหกหนึ่งนะคะแปดหกหนึ่งเข้าในตารางสามตัวนะคะแปดหกหนึ่งเข้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดนะคะ ล่างศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดนี้หลุดนะคะพี่น้องจ๋าใส่วิ่งใส่รูดยินดีด้วยนะคะลาวพัฒนามีใครโชคดีกันบ้างนะคะเมื่อวานเนาะลาวพัฒนาก็ให้ไปสี่คู่เน้นวัดใจนะคะแต่ก็ยังเน้นให้อีกนะคะยังไม่หนำใจเน้นให้อีกสามชุดนะคะอ่าเข้าที่สองเก้านะคะสองหกกับหัวเป็นสองเก้านะคะพี่น้องจ๋าเนาะอ่ายินดีด้วยนะคะเข้าต่อเนื่องเนาะลาวพัฒนานะคะพี่น้องจ๋า อ่ามาตามต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวเอสตาแล้วก็ลาวทีวีของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงปังๆนะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะจดไว้แคปไว้เลยจ้า ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะหนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะคลิปก็จะได้กระจายนะคะพี่น้องจ๋าเพื่อนๆก็จะได้เห็นนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า